สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็แปดโมง
Ja, ja.
สามนาทีว่าใครจะดูนโอปา
Naar de krantenwieken.
อ่าไปเอาหนังสือพิมพ์
Eerst een brief insteken voor Chris. Een brief.
ไปสั่งขนมปังนะคะ ตั้งแต่เช้าเนาะ แล้วก็จะไปกาแฟพี่น้องคะชีวิตอดไม่ได้
Een brief insteken.
ขาดไม่ได้นะคะ เพราะเพื่อนรออยู่ <laughs> คนแก่เนาะ ดูเตรียมตัว
Ja.
วันนี้ยาดาไม่ได้มานอนที่นี่นะคะลูกชายก็
En ik café drinken.
ออกแปดโมงสิบนาทีขึ้นจักรยาน
Er zit op K T M, hè, Staan.
แป๊บเดียวคนเดียว อ่า ปู่วันนี้จะเตลิดไปกาแฟแต่เช้าเลยนะคะ
Ja.
ไปแล้ว ไปก่อนหลานด้วย <laughs> เขาบอกพอไปไอ้อะไรนะ ไปเอาหนังสือพิมพ์ ไปร้านขนมปัง แล้วก็เตลิดกาแฟพี่น้องคะ ชีวิตคนแก่เนาะอืมความสุขบ้านปลายชีวิตไม่รู้สุขหรือทุกข์หรือว่าทำให้ตัวเองป่วยก็ไม่รู้อันนี้ยายจ๋าก็พูดยากเหมือนกัน อากาศครึ้มๆว่าแล้วฝนลงแล้วนะคะพี่น้องคะ ตอนนี้เที่ยง หลังจากทำการบ้านงานบ้านรีดผ้ารีดผ่อนคุยกับยายทางเมืองไทยยาวเลยตั้งแต่เช้าเพิ่งเอาซะจนแบตหมดนะ <laughs> เออเย็นสบายจ้อยๆ รอฝรั่งมาขุดดินให้เนาะ แล้วเดี๋ยวจะขยายนะคะ ทีแรกว่าจะไปนั่งถอนหญ้าดูสิฝนโปยๆเงืดลายพี่น้อง นั่งชมนกชมไม้ ชมบรรยากาศนะคะ เสร็จงานบ้านแล้วเนาะ ไม่รู้จะกินอะไรเลย งอยงอยเหงาเหงาไม่รู้จะกินอะไรเลยนะคะพี่น้องคะวันนี้ <laughs> อยู่บ้านจริงๆแล้วพองานบ้านเสร็จมันก็ไม่มีอะไรเนาะอืมวกไปวกมาต้องขึ้นไลฟ์ YouTube อีกหรือเปล่านะ <laughs> ตามภาษาเนาะ เอ้ยอุ้ยบ้านนั้นเขาตากผ้าไม่อยู่แล้วนะ ไปไหนเนาะคุณยาย สาววัยแปดสิบนั่นน่ะแต่แกสุขภาพแข็งแรงนะคะป้านี่แค่หกสิบอ่าเจ็ดสิบแปดเองเนาะแต่ว่าเจ้านี้ดื่มไงเจ้านู้นเขาออกกำลังกาย สามีเขาตายด้วยโรคมะเร็งแล้วเขาก็เหลืออยู่คนเดียวมีลูกสาวคนเดียวด้วยนะเขาก็ไม่ได้มาอยู่ด้วยนะคะ แต่แกชอบออกกำลังกายแล้วก็บ้านติดกันด้านโน้นแกก็อายุมากกว่านะคะแปดสิบกว่า อ่าแต่เขาอ่าเขาเรียกว่าเล่นสปอร์ตเนาะก็คือ มีกรุ๊ปเสาร์อาทิตย์ไปเดินออกกำลังกายกันเนาะ ไม่ดื่มเป็นคนที่แบบไม่ดื่มเหมือนปู่ไงแต่ปู่นี่ขากาแฟนะคะ ขาคาเฟ่ผู้บ่าวคาเฟ่ นะมันไม่เท่เลยนะยามป่วยนะ <laughs> โอ้ยฝนย่อยๆไปไหนอาจจะเรียกนางอ่ะนะชุดสีเขียวเห็นไหม เสื้อสีเขียวนั้นเป็นเสื้อออกกำลังกายนะคะเสื้อกรุ๊ปที่เขาไปเดิน เดินออกกำลังกายเนาะอ่าความสุขยามคนแก่เขาไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉยผู้หญิงเขาก็จะมี อ่ากลุ่มคนแก่ก็เหมือนกันละเล่นกัน หาอะไรทำแก้เหงาก็จะมีการเย็บปักถักร้อยแล้วแต่คนชอบเขาจะมีของอำเภอ นะคะเหมือนคนแก่อย่างผู้ชายเนี่ย จะไปเดินหรือจะไปนั่งคุยหรือจะไปอ่านหนังสือมันก็จะมีของอำเภอเข้ามาให้นะคะแต่ว่ากิจกรรมของปู่ไม่ใช่อยู่ที่ <laughs> สีสันสำหรับอ่ายังไงอะ สบายๆแบบนั้นนะคะเออนางชอบเฮฮาเป็นคนชอบสนุกเป็นคนสดใส อ่าเป็นคนติดคาเฟ่พี่น้องค่ะ กลับมาแล้วนะคะขึ้นนอนแล้วอืมวันนี้ไม่ได้กินข้าวด้วย รู้สึกว่า <laughs> จะหนักนิดนึงนั่นได้ยินเสียงลูกสะใภ้อยู่ข้างนอกไอแฮมแฮม <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันนะวันวันแม่บอกว่าเออเห็นทำวิดีโอเก่าขวัญแต่ปู่เขาว่างั้น <laughs> บอกเก่าขวัญแม่ด้วยนะแม่ไง วันนี้ก็สดชื่นคุยกันนานหน่อยนะคะเมื่อกี้นั่งอยู่ข้างใน นกแก้วมากินอาหารอืม พยายามที่จะถ่ายนะได้แป๊บหนึ่งเนาะ นกแก้วมันออกมา ยามเราออกมาอย่างนี้เขาก็ไม่มานะคะเออ เห็นเลยชมบรรยากาศหลังบ้านนะคะเสียงเครื่องบิน ยายก็นับวันเนาะนับวันและ เหลืออยู่เท่าไหร่นะแกบอกว่าเหลืออยู่สาม เอ่อสามสิบสามวันพะนะ <laughs> นับวันลูกสาวจะกลับบ้านนะคะคนแก่เนาะยามไปหัวใจพองโตอืมแล้วทีเนี้ยพอถึงเวลายามกลับนะสิก็จะหัวใจห่อเหี่ยว อ่าฟอแฟบอีกครั้งนะคะนั่นคือชีวิต อ่าคนไกลบ้านเนาะแล้วก็หัวอกคนเป็นแม่นะคะการพัดพรากแต่ละครั้งนี่ทรมานนะแต่พอจะไปเนี่ยการนับอืม นับวันนับคืนน่ะมันเป็นพลังให้กับคนแก่เนาะก็เลยบอกว่าดูแลสุขภาพนะอย่าไปซีเรียสอ่านะเพราะว่าแอบไม่ได้คุยสองวันนึกว่าไปแอบตกเบ็ดที่ไหนได้ท้องเสียนะ <laughs> ไปทำบุญวัดมากลับมาท้องเสีย โทรศัพท์ไม่ค่อยจะติดไม่ใช่อะไรสาวน้อยสองสาวคอยแต่ลอยเที่ยว ทางเมืองไทย <laughs> ไม่ได้คุยแค่สองวันได้เห็นอยู่ว่าไปวัดนะคะพี่สาวบอกว่า ไปวัดไปทำบุญเนาะ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะที่อยู่นู่นแล้วก็เติมสีสันนะลูกหลานมาหาก็ได้ให้ตังค์ใส่มือก็ชื่นใจ คนแก่เนาะ คิดฮอดคิดฮอดคนไกลนี่ได้แต่พูดแต่คุยแต่ว่าก็ยังขอบคุณ ที่มีโซเชียลนะที่มี อ่าไลน์อ่าแม่บอกว่าดีนะตั้งแต่เธอซื้อโทรศัพท์อ่าลูกหลานฝึกให้ดู YouTube อ่าออนไลน์ได้เห็นหน้ากันเนี่ยอ๋อดูหมอลำซิ่งดูธรรมะฟังหลายอย่างก็ทำให้แกรู้สึกดียายจ๋าก็บอกว่าเออดีแล้วทุกอย่างเราหวังจากคนอื่นไม่ได้เราต้องสร้างความหวังให้กับตัวเอง ชีวิตวันนี้จะให้คนอื่นมาดูแลเราเต็มที่ไม่ได้เพราะเรามีไม่พอที่จะ ให้เขามานั่งอยู่กับเราเนาะแม่เนาะเออมึงพูดก็ถูกนั่นแหละแกว่างี้ <laughs> มันก็ถูกนั่นแหละเออแต่ก็ยังมีหวังนะก็ประมาณนั้นนะคะแค่เขาถามไถ่โทรมาก็ชื่นใจและว่างั้นมาฟังคนแก่บ่นกันเนาะอันนี้แหละเนาะ คนอยู่ไกลเอาอย่างนี้หัวอกของลูกคนอยู่ไกลเนี่ยเราฟังแล้วเราเข้าใจแต่คนอยู่ใกล้เขาจะไม่เข้าใจตรงนี้เลยนะ อืมอยากฝากจริงๆนะตั้งแต่ยายจ๋าทำวิดีโอไม่รู้น้องๆมาฟังกันบ้างหรือเปล่า <laughs> รู้สึกมันไม่สนใจหรอก <laughs> นะอยากฝากจริงๆไม่ว่าพ่อแม่ทุกๆท่านนะคะคนแก่ก็แค่ความห่วงใยจริงๆแล้วอ่ะพ่อแม่น่ะรักทุกคนเนี่ยรักยายจ๋าก็รักนะรักทุกคน อ่าแต่ความห่วงของเขาก็จะห่วงคนใกล้ตัวมากกว่าแล้วห่วงทุกคนถึงแม้จะร้ายกับแม่ก็ตามนะพูดคุยกับเรื่องน้องเรื่องพี่ทุกคนนะคะห่วงทุกคนแต่ว่าแกจะทำได้แค่ไหนเท่านั้นเองแต่ว่าลูกจะเข้าใจได้แค่ไหนเท่านั้นเอง ทีเนี้ยส่วนมากคนใกล้ตัวพอเวลาคนแก่พูดเนี่ย จะมองเป็นอย่างเดียวคือว่าบ่นบ่นบ่นเนาะ อันนี้แหละเป็นสิ่งหนึ่งนะคะเออบ่นอะไรนักหนาเหมือนลูกสาวว่ายายจ๋าเนี่ยโทรถามเมื่อกี้ก็ยังว่าบ่นละอ่ะบ่นก็ไม่ต้องคุยพะนะไอเรารู้สึกถาม ปัญหาหน้าที่สิ่งที่นัด ตรวจรถหรือยังอันนี้อันนั้นนะถ้าทำไม่ได้ทำไมไม่เอามาหาป้าอันนี้คือคำถามของยายจ๋านะ <laughs> แต่ลูกก็บอกอย่างเงี้ยนี่แหละถึงบอกว่าเปรียบเทียบเนาะย้อนไปหาพี่น้องหรือว่าลูกคนที่อยู่ใกล้พ่อใกล้แม่ก็จะเป็นความรู้สึกอย่างนั้นนะคะเข้าใจทุกคนยังไม่พร้อมเนาะ ยายจ๋าก็ทำไม่ได้ที่ทำให้ทุกคนสบายหรือหมดภาระหน้าที่นะคะเพราะว่าปัญหาทุกคนก็ใหญ่ๆไปเรื่อยครอบครัวทุกคนก็ใหญ่ๆไปเรื่อยเนาะแล้วยายจ๋าก็เข้าใจความรู้สึกของแม่ที่ห่วงทุกๆคน แล้วทีนี้มาย้อนมองถ้าทุกคน ถอยหลังนิดนึงแล้ว มองอย่างเข้าใจไปหาพ่อแม่สักนิดนึงเนี่ยจะรู้เลยว่าท่านห่วงอาโล <laughs> อีกตักนี่มันตัส <laughs> มาเก็บยา <laughs> ออกมาเก็บผ้าแล้วนะฝนตก <laughs> สาวโสดนะคะแต่สุขภาพดีมาก <laughs> เนาะเนี่ยอย่างเข้าใจนะคะแต่จริงๆอ่ะฝรั่งที่เนี่ยเขาไม่เรียกร้องตรงนี้กับลูกเลยยายจ๋ามองอย่างปู่ปู่เนี่ยโอเคแกอยู่เรากับเราคนไทยจนชิน เราโอ้แกเราดูแลแกจนชินตอนนี้พอแกป่วยแกก็เหมือนกับที่ว่า อ้อนนะเขาเรียกว่าลูกอ้อนแล้วก็มีแต่เราที่เอาใจ อ่าเราเข้าใจนะคะนี่แหละอยากสิ่งหนึ่งคือแต่เราไปพูดกับฝรั่งไม่ได้เราถึงอยากบอกพี่น้องคนไทยเหมือนยายจ๋าคุยกับน้องนะคะคุยกับพี่เนาะกับความรู้สึกแค่โทรหาใส่ใจนิดนึงมันก็เป็นพลังให้คนแก่ที่อยากจะ เขาเรียกอะไรสู้ต่อของชีวิตอะเออไม่ใช่ว่ารอเจ็บป่วยแล้วค่อยไปดูในโรงพยาบาลเนาะแค่คำเป็นห่วงเป็นยังไงอะไรต้องการอะไรไหมเนาะยื่นหยิบยื่นเท่าที่ตัวเองทำได้ก็แค่นั้นเองนะยายจ๋าว่า เพราะพ่อแม่ทุกคนเนี่ยยายจ๋ามองแม่ยายจ๋านะแกเข้าใจกับลูกทุกคนว่าเป็นยังไงแต่บางครั้งอืมความน้อยเนื้อต่ำใจมันมาก มันมากมันเลยทำให้คนแก่ทุกข์ใจโอ้ฝนตกแหงแล้วพี่น้องจ๋า ไปไปไปทางนู้นเก็บผ้านะ หอมหอมใครทำแฮมเบอร์เกอร์เนาะบักแฮมเบอร์เกอร์บักหอมเนี่ยหอมหัวใหญ่นะคะอยากให้ทุกคนย้อนมองนะวันนี้เรายังไม่แก่เราจะไม่มีความรู้สึกนั้น เรามีลูก เราอยากให้ลูกได้ดีเราทำทุกอย่างเพื่อลูก นะคะอ่าชีวิตปัจจุบันโอเคเราอาจจะทำอะไรได้มากมายกว่าพ่อแม่เนาะอ่า เมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้รับแบบนี้แต่จงคิดใหม่นะคะว่าวันข้างหน้าเราแก่ไป ถ้าลูกไม่เหลียวแล เนาะคราวก่อนนะพี่น้องจ๋ามันกำลังโปะเปะโปะเปะเม็ดใหญ่ถ้าลูกเราไม่เหลียวแลอย่างที่เราทำกับพ่อแม่ แล้วเราจะรู้สึกยังไง แก่ลงทุกวันนะเออเอาจริง <laughs> เราเนี่ยแก่ลงทุกวัน หลายคนบอกว่า ทำดีกับพ่อแม่ไม่ไปไหนเออยายจ๋าทำดีกับพ่อแม่ยังไงเดี๋ยวลูกของยายจ๋าก็ทำดีแบบนั้นอันนี้ก็เป็นความหวังที่ทำให้เราปลื้มนะคะทำให้เราปลื้มทำให้เรารู้สึกว่าเออเนาะเราทำดีที่สุดแต่ความหวังที่จะให้ลูกดูแลเรายามแก่เนี่ยค่อยว่ากันอีกที <laughs> เนาะก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะพูดคุยอืมวันนี้ก็สดชื่นมากยายคุยได้มีพลังคุยกันโอ้โหมากกว่าสามชั่วโมงตั้งแต่กี่โมงอะ โหตั้งแต่เก้าโมงถึงเที่ยง เก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงเที่ยงกว่า <laughs> เออถ้าเขาไม่ได้ไปไหนเขาก็จะคุยยาวหรือว่าคุยอะไรที่ฟังแล้วเข้าใจนะ สบายใจไม่ขัดใจคนแก่ก็จะคุยกับเรานานเออมีเรื่องอะไรเขาก็จะระบายออกมาในความรู้สึกนะอันนี้เนาะก็สดชื่นเหมือนเติมแบตให้กับตัวเองแล้วก็เปิดใจให้กำลังใจกับแม่นะยายจ๋ากับแม่เนี่ยจะเป็นคนที่คุยทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องที่บ้านแต่บางเรื่องที่แม่พูดออกมาแล้วเวลาแก รู้สึกท้อหรือรู้สึกแย่กับลูกๆยายจ๋าก็จะบอกให้แกพยายามทำใจ เรามีไม่พอที่จะทำให้ทุกคนมาเชื่อฟังเราได้ เราก็ทำเท่าที่เราทำไหวยายจ๋าบอกแม่แบบนี้เลยนะ อ่าเราก็ทำเท่าที่เราทำไหว อืมไม่ได้เดือดร้อนเหมือนแต่ก่อนแล้วชีวิตดีขึ้นมากมายยายยายยายจ๋าเรียกยายไม่เรียกแม่นะคะถ้ายายรักลูกทุกคน ยายก็ อ่าดูแลสุขภาพให้ดีเพราะนั่นคือหลักสำคัญที่ช่วยลูกเลย ถ้าแม่ไม่ป่วยลูกก็ไม่ต้องหยุดงานไม่ต้องวิ่งมารับผิดชอบเรานั่นนี่ไม่ต้องมาดูแลไม่ต้องห่วงใยนะคะเขาโทรหาก็ชื่นใจเข้าใจขอบคุณนะยายขอบคุณ <laughs> เนาะลูกสาวก็บอกว่าขอบคุณแม่เหมือนกันรู้ไหมคุยวันนี้ชื่นใจมากเลยเพราะอารมณ์ไม่ค่อยรุนแรงไม่ได้โกรธใครหรือไม่อารมณ์เสียใส่ลูกหลาน <laughs> นะคะเนาะมันก็จะประมาณนี้นะคุยกับแม่ก็ไม่ใช่ว่าจะโอทั้งหมดนะคะบางคำบางครั้งยายจ๋าก็พูดแบบให้แกรู้สึกตัวเนาะนะก็เหมือนร่วมด้วยช่วยกันนะเอออันไหนไม่ถูกเราก็ว่าไม่ถูกนะก็ผลักดันกันเอาให้ยอมรับสภาพความจริงเนาะสภาพความจริงของชีวิตเออการช่วยลูกช่วยหลานหรือว่าการทำอะไรก็ตามก็ตามที่เราทำเนี่ย ให้ให้บอกเลยนะจงขอบคุณในตัวเองแม่ทำทุกอย่างดีที่สุดให้กับลูกดีที่สุดในทุกๆคน ที่ทำไหวอืมผ่านมาแล้วอย่าไปหวังเลยมันจะได้คืนนะเออให้มันจบจบไปนะคะคิดแค่วันนี้ไปข้างหน้าเขาดูแลเรานี่ก็พอแล้วนะ <laughs> เออ ก็อย่างนั้นแหละนะชีวิตแกว่า <laughs> โอเคนะคะคลิปนี้ก็ ขำๆเก่าขวัญพ่อเก่าขวัญแม่มาพูดคุยสู่กันฟังเติมกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะจากต่างแดนสู่ไทยเนาะง่ายๆเลยตัดปัญหานะถ้าพูดได้นะพูดได้พูดแหละไม่ใช่ว่าถ้าพูดได้นะพูดไปแล้ว ตัดปัญหาทุกเรื่องราวเลิกห่วงคนอื่นได้ไหมมาอยู่กับยายจ๋าคนเดียวเลยพอ <laughs> อันนี้ทำไม่ได้นะคะให้ตาย <laughs> ทำไม่ได้ห่วงบ้านนะห่วงนั่นห่วงนี่ห่วงทุกคนนะนั่นคือนิสัยของคนแก่เนาะ แต่ก็ชื่นใจนะคะได้คุยแล้วก็มีรอยยิ้ม นะทำนั่นทำนี่ให้ลูกๆกินนะคะวันนี้ยายเป็นคนที่อยู่เฉยไม่เป็นปลูกผักปลูกมะเขือปลูกอะไรรอบบ้านลูกหลานชาวบ้านก็มาเก็บกินมี อ่า หลายๆคนถามว่าไม่ขายเลยยายเก็บไปกินเด้อโลดแค่พอกินประมาณนั้นนะคะมะละกุมมะละกอแกก็ปลูกก็ได้ออกกำลังกายแต่ว่าเราบอกแกเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเอาจริงเอาจังอะ ห่วงสุขภาพอย่างนั้นนะคะแต่แกก็สดชื่นเข้มแข็งเนาะแข็งแรงนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็มาฝากไว้แค่นี้เนาะ คุยกันสบายๆคิดถึงความสุขเติมพลังเติมแบตกับแม่แล้วเราก็เติมกำลังใจให้กับแม่ด้วยนะคะโอ้ยคุยกับแม่อยู่เมื่อกี้เนี่ยเจอนกแก้วเดี๋ยวไปดูนกแก้วกันจ้า สวัสดีค่ะ นกแก้วมาจากไหน อุ้ยที่นี่นะคะนกแก้วเวลาเข้ามาก็จะมาเป็นฝูงเลย ลงมากินอาหาร ตัวใหญ่ด้วย ข้างล่าง นกแก้วคลองข้างบนตัวอื่นไม่กล้าขึ้นเลยนะ ดูใกล้ๆพี่น้องจ๋า ฮะ เดี๋ยวจะไปชวนเพื่อนมากินหลายตัวแน่เลย เมื่อวานเห็นเขาบินผ่านอยู่เป็นฝูงเลยนะคะ อืม ถ้าออกไปเดี๋ยวเขาจะหนี บ้านนี้เลี้ยงนก โอ้ ลงข้างล่างแล้วพี่น้องคะ
เรียนก็มาเรียนได้เด้อ ที่นั่นก็เป็นอย่างนี้เพราะว่า คิดมาแล้ว คือเป็นที่เรื่อง อะไรที่แบบว่าบ่จำเป็นก็
<laughs>
ไปที่ต้องไปฟ้อง คือบ่เป็นการเสียเวลา